สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านทุกคนนะคะ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ คลิปนี้ก็เจอกันกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทาง หุ้นเช้าบ่ายนะคะ นิเคอิไทยนิเคอิจีนฮั่งเส็งไต้หวันเกาหลี สิงคโปร์ อินเดียแล้วก็อียิปต์นะคะ รวมทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะ ทุกรอบ เมื่อวานวันที่หนึ่งเนาะเมื่อวานนี้พี่น้องลงให้นะคะ เมื่อวานลงคลิปให้ช่วงนี้หยุดค่ะหยุดหลายวัน ก็เลยมีเวลาได้ทำคลิปนะคะ เมื่อวานให้เด่นหกกับสองนะคะ เด่นหกกับสองแล้วก็มีชุดวิน ชุดวินนี่จับคู่ให้ครบเลยนะคะ เมื่อวานนี้ผลรวมนะผลรวมอของของรูดนะคะ รูดนี่หกกับสองนี่มาสิบห้าเด้งนะคะ ไทยนิเคอิจีนฮั่งเส็งไต้หวันเกาหลีสิงคโปร์อินเดียแล้วก็อียิปต์ ใครที่เล่นทุกหุ้นหรือว่าติดตามดูทุกหุ้นก็คงทราบผลเนาะว่าออกอะไรบ้างนะคะ พี่น้องไม่ได้อธิบายว่าเดี๋ยวมันจะยาวนะ เอาแบบสั้นๆก็คือรวมแล้วก็คือสิบห้าเด้งสำหรับรูดนะคะ ส่วนชุดวินก็จะมีเข้านะคะ ใครบาง บางท่านอาจจะไม่เล่นรูดนะคะ อาจจะเล่นตามเลือกเล่นเล่นเฉพาะชุดวินนะคะ ชุดวินก็เข้านะคะก็ก็มาหลายหลายตัวอยู่นะหลายรอบอยู่นะเมื่อวานนี้ นะคะสำหรับชุดวิน ส่วน เพราะว่าถ้าชุดวินเนี่ย มันก็จะทุนน้อยลงใช่ไหมคะ ชุดวินนี้จะมีสิบห้า สิบห้าตัวไปกลับก็สามสิบ เนาะไปกลับก็สามสิบนะคะ ก็ ทุนก็จะน้อยลงกว่ารูด แต่ว่ารูดก็โอกาสมันก็มาเด้งนะคะ โอกาสมาเด้งบนล่างนะคะ ก็ลองพิจารณาดูว่าจะเลือกเล่นแบบไหนนะ ว่าจะเล่นรูดหรือเล่น ชุดวินนะคะ สำหรับวันนี้วันที่สองพฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่น้องให้เด่นอะไรบ้างนะคะ สำหรับวันที่สองนะคะ พี่น้องให้เด่นที่หกค่ะ แล้วก็สาม นะ ส่วนจับคู่นะชุดวินนะคะ วินรวมเหมือนเดิมอ่ะพี่น้องให้วินรวมเหมือนเดิมนะ วินรวมนะคะ วินรวมก็จะมี หก สาม ห้า แปด สี่ แล้วก็หนึ่งนะคะ อันนี้วินรวมนะ จับคู่ก็จะมีหกสาม หกห้า หกแปด หกสี่ แล้วก็หกหนึ่งนะคะ แล้วก็สามห้า สามแปด สามแปด สามสี่ สามหนึ่ง ห้าแปด ห้าสี่ ห้าหนึ่ง แปดสี่ แปดหนึ่ง แล้วก็สี่หนึ่งนะคะสำหรับชุดวินอันนี้รวมให้ครบทุกตัวเลยนะคะจับครบเลยวิน ครบทุกตัวนะคะ อันนี้คือล่าชุดวินนะคะล่าชุดวิน ก็สมาชิกก็ลองเลือกดูนะคะจะรูดหรือจะวินก็ได้นะคะวินก็มานะก็มาเยอะเหมือนกันนะก็มาดีนะคะชุดวิน ส่วนรูดก็โอกาสได้เด้ง เด้งบนล่างนะคะ หุ้นเช้าบ่ายเนาะพี่น้องก็อาจจะไม่ได้ลงให้นานเลยนะคะสำหรับที่ผ่านมานะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยสมาชิกที่ติดตามหุ้นนะคะพอดีช่วงนี้ก็ได้หยุดงานหลายวันก็เลยมีเวลาได้ลงคลิปหุ้นนะคะ ยังไงก็ขอให้เป๊ะขอให้ปังนะคะส่วน ก่อนนำแนวทางไปใช้ก็พิจารณาดูก่อนได้นะคะว่าชอบไม่ชอบเนาะ ถ้าชอบก็จัดไปนะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ